พาไปดูร้านค้าที่ขายของเล่นกันบ้างค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าโควิด-19 เนี่ยร้านค้าดังกล่าวในช่วงวันเด็กแบบนี้ที่จะมาถึงปกติน้องๆพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าหลายๆหน่วยงานเนี่ยเขาจะซื้อของเล่นต่างๆไปแจกจ่ายให้เด็กๆแต่ปีนี้ร้านค้าในตลาดหาดใหญ่ที่ขายของเล่นก็บอกว่าลูกค้าค่ะเงียบเหงาถือว่ากระทบเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จากการลงพื้นที่นะคะของผู้สื่อข่าวที่ตลาดพลาซ่าร้านขายของเล่นเด็ก นี้ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศของการเลือกซื้อที่ค่อนข้างบางตาหากเทียบกับปีอื่นที่ผ่านมา โดยพ่อค้าแม่ค้าค่ะก็บอกเขาว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาเลือกซื้อแบบจำนวนมากเลย เนื่องจากยังไม่มีกำหนดการจัดกิจกรรมวันเด็กตามสถานที่หรือว่าหน่วยงานต่างๆด้วย อีกทั้งอาจจะยังกังวลกับสถานการณ์โควิด-19 โดยเฉพาะสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนค่ะ ซึ่งเจ้าของร้านรุ่งพันธ์ร้านขายของเล่นเก่าแก่ แห่งหนึ่งค่ะในเมืองหาดใหญ่ที่ขายทั้งปลีกและก็ส่งนะคะ บอกว่าปีนี้ไม่คึกคักเลยส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเก่าที่รับซื้อแล้วก็ไปขายต่อเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีผู้ปกครองบ้างค่ะที่พาลูกหลานมาเลือกซื้อ ส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะซื้อชิ้นใหญ่ไปเลยชิ้นเดียวค่ะ แต่ในความเป็นผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยก็บางคนนะคะก็มาเลือกซื้อแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆในหมู่บ้านก็มีค่ะ เลือกซื้อของเล่นแบบแพ็คหลายชิ้นเพื่อเป็นของขวัญให้เด็กนั่นเอง เพื่อสร้างบรรยากาศแล้วก็มอบความสุขให้น้องๆในช่วงวันเด็กนี้ด้วยค่ะ ทางนี้ก่อนที่จะถึงวันเด็กแห่งชาติอีกไม่กี่วันก็หวังนะคะ ทางเจ้าของร้านเนี่ยคาดหวังว่าอาจจะมีผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยมาเลือกซื้อมากขึ้น อย่างน้อยค่ะให้ได้สัก 30% จากปีก่อนก็ยังดีค่ะเพราะเข้าใจสถานการณ์ดีแล้วก็พร้อมนะคะที่จะรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ
เพื่อให้สถานการณ์เนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ